สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้นะคะคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวก และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 โดยคำพยากรณ์จะคลุมอยู่ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมค่ะ กองที่ 1 เป็นไพ่พยากรณ์ กองที่ 2 เป็นไพ่แนะนำ แล้วก็กองที่ 3 เป็นเลขนำโชคค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 นี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในชีวิตนะคะ มีอะไรทำให้ตื่นเต้นหรือว่ามีอะไรต้องระมัดระวัง ไว้บ้างนะคะ อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ การงาน ใบแรกค่ะ 8 ไม้เท้าค่ะ 8 ดาบ 5 เหรียญ เด็กถือเหรียญค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารในช่วงปักนี้นะคะ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้ช่วงนี้จะเจอปัญหาเจออุปสรรคยุ่งยากวุ่นวายหลายอย่างนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เกือบล้มนะคะ เกือบเจ๊ง เกือบไปไม่รอดไม่ไหวแล้วนะคะ 5 เหรียญนี้ไปหาที่พึ่งพาอาศัยจากไหนก็คงยาก ภาวะจิตใจเครียดนะคะ หรือไม่ก็อยู่ในสภาวะตกงานนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าตกงานออกจากงานนะคะ 5 เหรียญ แล้วก็หางานก็ยังไม่ได้ด้วย ไพ่ใบแรกนี้8ไม้เท้า 8ไม้เท้านี้จะบอกว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ท่านประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งในเรื่องการงานนะคะทำอะไรก็ได้ดังอกดังใจ ทำอะไรก็สมหวัง ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง การงานเจริญก้าวหน้า แต่พอมาปักนี้นะคะ ช่วง 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้ รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแบบ ทำใจไม่ได้เลยนะคะเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปนะคะอาจจะเจอปัญหาว่าบริษัทหรือว่าหน่วยงานของท่านต้องเลิกจ้างหรือว่ามีภาวะต้อง ยุบตัวหรือว่าพักตัวลงนะคะเป็นนั้นว่าต้องเอาคนงานออกต้อง หาสิ่งอื่นๆมาชดเชยนะคะเพื่อที่ว่าจะให้บริษัทหรือหน่วยงานนั้นอยู่ได้นะคะตัวท่านก็ต้องตกอยู่ในสภาวะนั้นก็คืออาจจะต้องถูกออกจากงาน ใบสุดท้ายเป็นเด็กถือเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญนี้ก็ยังบ่งบอกว่านะคะตัวท่านเองเป็นคนที่มองการไกลนะคะคิดเห็นอนาคตมีการวางแผนรู้นะคะรู้แล้วว่าธุรกิจตอนนี้จะเจ๊งธุรกิจตอนนี้จะไปไม่รอดท่านเริ่มมองหาธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมาสำรองก็คือเด็กถือเหรียญนะคะแต่ว่าก่อนที่จะถึงการเริ่มต้นเด็กถือเหรียญได้ตอนนี้ท่านรู้สึกว่าเหนื่อยท้อเจ็บปวดนะคะนี่อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยปัญหามันรุมเร้าตัวแก้ไขยากนะคะไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรไปหาใครไปหาความช่วยเหลือก็ยากหาคนที่จะช่วยเหลือได้ ยากเหมือนกับว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นดวงไม่ค่อยดีทางด้านการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานรับราชการงานออฟฟิศงานกินเงินเดือนประจำนะคะในช่วงนี้ท่านเจอปัญหาคล้ายๆกันก็คืออยู่ในสภาวะที่งานหนักนะคะถ้าเป็นงานประจำนะงานหนักแทบจะตัวไม่รอดแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็แทบจะล้มนะคะ แต่ใบสุดท้ายก็จะบอกว่าท่านมีโอกาสที่จะลุกขึ้นยืนมีโอกาสที่จะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้เด็กถือเหรียญเพียงแต่ว่าท่านต้องเข้มแข็งท่านต้องพร้อมที่จะลุกท่านต้องพร้อมที่จะก้าวเดินแล้วท่านจะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ อาจารย์จะดูทางด้านการเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารการเงินค่ะ2ดาบ9ดาบ The Moon Knight of Swords อัศวินถือดาบค่ะ การเงินในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ย่ำแย่เหมือนกันนะคะ เป็นหนี้เป็นสินหรือว่าอยู่ในภาวะที่ต้องมีอะไรที่ต้องจ่ายที่ต้องออกมากนะคะสองดาบ สองดาบนี้อยู่ในลักษณะลังเลนะคะจะทำอะไรก็ไม่กล้าเพราะว่าเหมือนกับว่า เงินที่มีนะมีในจำนวนที่จำกัดถ้าจะไปลงทุนอะไรมากเกินไปก็ไม่สบายใจ หรือว่านะคะเงินที่มีตอนนี้มันยังไม่พอที่จะทำอะไรได้ไปกู้ธนาคารไปกู้หนี้ยืมสินไปทำอะไรมาทำบัตรเครดิตทำอะไรก็ยังเป็นช่วงลักษณะของการรอคอยอยู่ผลอนุมัติก็ยังไม่ออกผลอนุมัติยังไม่ชัดเจนนะคะต่อมาเป็น9ดาบ9ดาบนี่บอกเลยว่าเครียดนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ว่าดาบมันห้อยอยู่ข้างฝานะมันยังไม่ทำอะไรตัวท่านนะคะเพราะฉะนั้นการเงินของท่านก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกันพยายามเตือนสติตัวเองพยายามลุกนะคะลุกจากจุดเดิมลุกจากปัญหาอุปสรรคแล้วก้าวผ่านมันไปให้ได้ ใบต่อมาเป็น The Moon The Moon นี่คือความกลัวความหวาดระแวงนะคะจะทำอะไรก็ไม่กล้าจะเดินหน้าก็ไม่กล้าจะถอยหลังก็ไม่กล้าจิตใจสับสนวุ่นวายมากช่วงนี้นะคะถ้าคิดในเรื่องการเงินนะจิตใจไม่ดีเลยค่ะใบสุดท้ายเป็นอัศวินดาบค่ะอัศวินดาบระวังว่าท่านอาจจะใช้จ่ายเงินหรือว่าเสียเงินไปกับ การทะเลาะหรือว่าการที่ใช้อารมณ์เข้าหาการแก้ปัญหานะทำให้ต้องได้เสียเงินนะคะเป็นคดีความเป็นเรื่องเป็นราวได้เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังอารมณ์สำหรับชาววันอังคารตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะการเงินไม่ค่อยดีค่ะไปกู้อะไรธนาคารตรงไหนก็ยังต้องรอก่อนนะคะแต่ว่าท่านต้องเข้มแข็งนะท่านต้องลุกจากจุดที่ท่านนั่งอยู่ยืนอยู่นะคะหนีจากอดีตหนีจากปัจจุบันตรงนี้ให้ได้เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ของชีวิตค่ะเพราะว่าดาบมันก็ยังไม่ทำอะไรท่านเพียงแต่ว่าจิตใจตอนนี้อ่อนแอมากค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูในแง่ความรักนะคะ ใบแรกค่ะอัศวินถ้วย Knight of Cups Five of Swords Five of Wands 5ไม้เท้าแล้วก็ Page of Cups ถ้ามองในแง่ความรักในช่วง 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะชาววันอังคารระวังมากๆเลยคือการทะเลาะค่ะ5ไม้เท้าเป็นการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ว่าก็สามารถทะเลาะกันได้นะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคในชีวิตได้ทั้งนั้นที่เรื่องนั้นดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทะเลาะกันนะคะแต่คุยกันแล้วดูเหมือนกับว่ามันไม่ลงตัวมันจะทะเลาะกันนะคะก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ค่ะ อีกอย่างนะคะท่านอาจจะเจอปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย5ดาบนะคะเจอปัญหาที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะ ต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้แต่ว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะผ่านปัญหาไปได้นะเด็กถือถ้วยคือการเริ่มต้นนะคะแต่ว่าท่านต้อง ใจเย็นๆนะคะแล้วก็แสดงเห็นถึงความรักที่ท่านทั้งสองมีต่อกันอันนี้สำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่สถานภาพไม่ และคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะจะต้องแสดงความจริงใจนะคะว่าในใจของท่านคิดอะไรยังไงแล้วท่านก็จะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ค่ะส่วนคนที่เป็นคนโสดนะคะช่วงนี้นะอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยนี้มีชายนะคะเดินเข้ามาหาในชีวิตสำหรับสุภาพสตรี ถ้าสุภาพบุรุษก็จะมีคนรักมี คนที่เข้ามาสนใจแต่ยังไม่ได้ 100% ยังไม่ได้เข้ามาแบบเต็มตัวเพราะยังไม่สามารถก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ได้อาจจะเป็นความในใจที่ยังไม่กล้าเปิดเผยต่อกันหรือว่ายังไม่กล้าบอกกันยังไม่กล้าเจรจากันก็เลยเป็นแค่ว่ากำลังจะก้าวเข้ามาแต่ยังไม่ได้ก้าวเข้ามา 100% ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะโชคลาภขึ้น1เหรียญนะคะ1เหรียญท่านมีโชคมีลาภมีลาภลอยนะคะเนี่ย หนึ่งเหรียญนี้ลอยมาจากท้องฟ้าลอยมาจากก้อนเมฆลอยมาจากสวรรค์นะคะท่านมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเป็นลาภลอยด้วยแต่ว่าอย่าลืมนะ โชคลาภมันมาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะโชคลาภอาจจะนอกจากจะเป็นลาภฟลุกๆลาภลอยแล้วอาจจะมีคนมาให้งานมีคนมาให้เงินมีคนมาให้โอกาสดีๆท่านต้องรีบคว้าไว้นะคะถ้าท่านไม่คว้าถ้าท่านไม่รีบมันก็อาจจะ หนีจากท่านได้และอีกอย่างท่านต้องออกไปหาโอกาสด้วยเพราะมือที่ยื่นออกไปก็คือการไปรับโอกาสถ้าเรากักขังตัวเราไว้เราไม่ออกไปรับโอกาสดีๆโอกาสนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ต่อไปสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้น The Hermit ค่ะ The Hermit นี้บอกเลยว่าสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะคะพระฤาษีค่ะอายุยืนนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะถือว่าสุขภาพดีมากๆเลยค่ะทั้งกายและใจนะคะมีความสุขกายสุขใจค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูไพ่ แนะนำนะคะไพ่แนะนำจะแนะนำท่านที่เกิดวันอังคารว่าอย่างไรบ้าง ที่เกิดวันอังคารนะคะตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 ใบแรกค่ะ D6 ค่ะไพ่ D6 นี้เป็นไพ่หรือการ์ดพลังงานของการหลอกลวงนะคะให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงโดยเฉพาะทางด้านการเงินท่านมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงทำให้เสียเงินเสียทรัพย์ได้นะคะถ้าจะทำอะไรลงทุนอะไรหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามให้ระมัดระวังดีๆเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เตือนว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ Goddess of the Moon เทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่จะบอกว่าท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะแต่ท่านต้องเปิดรับโอกาสนั้นนะคะอย่าเก็บตัวอย่าขังตัวเองไว้เปิดรับแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ ใบต่อมานะคะ Rest and Rejuvenation นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่บอกว่าการพักผ่อนและการฟื้นฟูหรือการทำสมาธิการผ่อนคลาย ไพ่จะบอกว่านะคะช่วงนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องพักผ่อนบ้างนะคะอาจจะไปทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อให้ช่วงที่คิดว่าดวงไม่ดีจิตตกจิตอะไรผ่านไปได้ไพ่แนะนำว่าให้ทำสมาธินะคะให้พักผ่อนให้หันมาดูแลตัวเองทางด้านจิตใจด้วยนะคะคนเรานอกจากจะร่างกายจะสุขสมบูรณ์แล้วจิตใจจะต้องสมบูรณ์ด้วยจะต้องมีสุขกายสุขใจถึงจะเป็นความสุขที่พร้อมสมบูรณ์ค่ะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ Woman Holding a Heart นะคะผู้หญิงถือหัวใจค่ะคำว่าผู้หญิงถือหัวใจนี้นะคะหมายถึงว่าช่วงนี้ถ้าท่านมีความทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นความรักอกหักเสียใจหรือว่าอะไรก็ตามจะมีคนเข้ามาดูแลรักษาเข้ามาเยียวยานะคะเข้ามาให้สิ่งดีๆกับชีวิตเหมือนกับว่ามาให้คำปรึกษา มาเดินไปเคียงคู่มาให้สิ่งดีๆให้ดอกไม้ให้คำแนะนำก็คือเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับชีวิตของท่านค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูเลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 นี้ท่านมีเลขนำโชคตัวไหนบ้างมีเลขตัวไหนบ้างดีๆสำหรับท่านนะคะ เลขนำโชคตัวแรกนะคะเลข 6 ค่ะ Lover เป็นความรักใบต่อมาค่ะ The Hermit The Hermit นี่เป็นเลข 9 นะคะ ใบสุดท้าย Justice นะคะเป็นเลข 1 กับเลข 1 นะคะ เลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นี้นะคะจากหน้าไพ่ยิปซีมีเลข 6 เลข 9 เลข 1 แล้วก็เลข 1 นะคะนี่ถือว่าเป็นพลังงานดีๆที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิตเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภหรือว่าเกี่ยวกับตัวเลขที่ท่านจะเอาไปนำไปใช้ในชีวิตเพื่อให้เกิดผลดีเกิดเป็นสิริมงคลเป็นบารมีกับตัวท่านเองค่ะ ท่านผู้ชมท่านฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะและก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ